จากถอดมานะครับ ปัญหาของเขาคือ ของรุ่นนี้เลยนะครับ เห็นไหมสายแตกแล้วขาดเป็นหนึ่งสาย แล้วก็ตรงนี้กำลังแตก สวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะจะทำการย้าย แผ่นชาร์จของ TriumphT100 นะครับ ก็ปัญหาของมันคือ มันอยู่ข้างหน้าเนี่ย เวลา หักคอเลี้ยว แล้วปัญหาของรุ่นนี้ปัญหาของรุ่นนี้คือ ขั้วแผ่นชาร์จมันจะชอบ หักหรือขาดนะครับ ลูกค้าก็เลยแบบ มาให้ย้ายแผ่นชาร์จ มาอยู่ตรงหน้าหม้อน้ำนะครับ สายเนี่ยมันจะอยู่ ตรงแผงคอนะครับ เวลาหักเลี้ยวแล้วมีโอกาสที่ ขั้วสายปลั๊กนะฮะมันจะหักหรือมันจะขาดในนะครับ ตอนนี้ก็เลยจะทำการย้ายโดยย้ายมาอยู่ ตรงแถวแถว หน้าหม้อน้ำนี่นะครับ เหมือนเป็นของรุ่นใหม่ๆ ของรุ่นปีใหม่ๆ ก็คือจะอยู่ประมาณอยู่ตรงนี้ ก็จะต้องทำการถอดถัง เพื่อเคลียร์สายนะครับ เคลียร์สายย้อนสายกลับมา แล้วก็ให้เอามาลงเอามาสอดลงตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องถอดถังถอดเบาะถอดถังนะครับ ถอดน็อตถังเสร็จนะครับ ก็ มันจะมีปลั๊ก ปั๊มติ๊กปลั๊กสายน้ำมันกับปลั๊กใต้ถังนี่อยู่3ปลั๊กจุดนะฮะเราจะต้องยกถังแล้วก็หาอะไรรองแล้วก็ถอดปลั๊กออกนะฮะ ปลั๊กสายน้ำมันอ่ะมันจะกิ๊บมันจะมีกิ๊บมีกดเราต้องกดถอดออกก่อนนะครับ อย่าดึงนะเดี๋ยวขาด นี่ฮะปลั๊กใต้ถัง เราจะต้องถอด ดันกิ๊บไปข้างหลังแบบนี้นะครับนี่แล้วก็กดมันจะมี ตัวกดนี้อยู่2ด้านนะฮะกดแล้วก็ดึงออก แล้วก็จะมีต้องถอดปลั๊กตัวนี้อีก2ปลั๊ก แล้วก็จะมีสายอากาศระบายถังน้ำมันอยู่ฝั่งนู้นอีกเส้นหนึ่งเนี่ยสายเนี่ยครับ ก็ลองถังให้สูงให้มือเราทำงานได้นะครับ เนี่ยเราจะบีบมันจะมี ปุ่มกด2ด้านนะครับเรากดแล้วก็ดึงออก เนี่ย2ปลั๊ก เขาก็จะมี ตัวล็อกอยู่2ด้านนะครับ ก็กด แล้วก็เอาออก ให้จำโค้ดสายไว้นะครับปลั๊กของปลั๊กตัวไหนอย่าเสียบผิดนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นสายสีม่วงม่วงขาวกับดำนะฮะม่วงขาวกับดำ ม่วงขาวกับดำนะครับ อันนี้ก็ม่วงขาวกับดำ จำไว้ฮะหรือถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับ อันนี้ปลั๊กเนี่ยหาอะไรแหย่กดแล้วก็ดันไปข้างหน้า ให้ล็อกมัน หลุดล็อกนะครับ แล้วก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งถอดสายอากาศสายนี้นะครับอยู่ใต้ถัง จะอยู่ตรงข้างหน้า อันนี้ก็ยกถังออกครับ นี่เห็นไหมครับ ทำไมเราถึงต้องย้าย นี่ขาดไปหนึ่งสายแล้วครับ ขาดไปหนึ่งสายแล้ว นี่แหละสาเหตุที่ทำไมจะต้องย้ายจากตรงนี้นะฮะเพราะว่าเวลาเลี้ยวไปเลี้ยวมาแล้วแบบสายมันดึงมันโยกมันโยกอะ มันจะขาด จากถอดมานะครับปัญหาของเขาคือ ของรุ่นนี้เลยนะครับ เห็นไหมสายแตกแล้วขาดไปหนึ่งสาย แล้วก็ตรงนี้กำลัง แตก เดี๋ยวต้องทำใหม่ครับเดี๋ยวซ่อมใหม่แล้วก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม นี่เราก็จะย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวสอดสายเข้าไป ในโครงแล้วก็ มันจะมีน็อตจับหม้อน้ำอยู่2ตัว มันจะมีอยู่2ตัวนะครับตัวนี้กับอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเอา ทำขา ทำขาจับ แล้วก็เอาแผ่นชาร์จไว้ตรงนี้ เนี่ยผมจะสร้างขา สำหรับไปจับกับน็อตตัว หม้อน้ำแล้วก็ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ แต่ตัวล่างนี้ผมจะตาเป็นเกลียวเพื่อ มันจะได้ล็อก2ชั้นจะได้แน่นหนานะครับ ตัวล่างนี้จะเป็นเกลียว ก็ย้ายมาอยู่ตรงหน้าหม้อน้ำนะฮะอันนี้หม้อน้ำเราย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็มันจะทำยากนิดนึงนะครับเพราะว่าช่องในการทำเนี่ยมันแคบมากก็ต้องมีเครื่องมือที่สามารถสอดไปได้นะครับ ตอนนี้เรียบร้อยก็ ขาก็เอาไปจับกับ ตัวยึดหม้อน้ำเก่า นะแต่ต้องเปลี่ยนน็อตนิดนึงเพราะว่าน็อตเดิมมันจะไม่ถึง แล้วก็ ต้องจัดสายไฟใหม่ด้วยนะครับต้องจัดสายไฟใหม่ ต้องแยก ตอนของเดิมคือมันจะรัดกันมาเป็นคู่เป็นคู่เป็นเส้นเดียวนะครับแต่ตอนนี้เราต้องแยกมาฝั่งนี้ตัวหนึ่งแล้วก็แยกไปช่องนี้เข้าไปลงฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งถึงจะได้นะครับตอนแรกผมลองสอดเข้าไป ที่เดียวกันมันติดสายหม้อน้ำ ติดสายหม้อน้ำตรงนี้ฮะมันสอดเข้าไปไม่ได้ก็เลยต้องแยกเป็น2เส้นแล้วก็เข้าไปในนี้นะครับ โอเคย้ายหม้อน้ำเรียบร้อย แล้วก็ซ่อมสายที่ขาดเรียบร้อยนะครับ จ้ำลงเหมือนเดิม ก็หลังจากนี้เดี๋ยวประกอบกลับก็เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับ คันเร่งไฟฟ้ามันจะรอรอบใช่มันจะช้า